ก็ต้อนรับช่วงนี้เขาซ้อมไว้ฟุตบอลโลก
เดือนนี้ เดือนนี้เดือนของฟุตบอลโลกเลยนะมากับมหกรรมกีฬาฟุตบอลที่โอ้ยทั่วโลก
ซ้อมไว้ คราวนี้เราโชคดีหน่อยนะครับเพราะว่าเขามาแข่งในเอเชีย
ครับ อืม
เพราะเราก็ไม่ต้องไปอดตาหลับขับตานอนดึกๆแล้ว
อ๋อเวลามันมันจะมาพอดีพอดีใช่ไหมก็ดูให้มันเป็นเป็นกีฬาดูเกมดูเขาเล่นกันยังไงอะไรนะฮะให้ได้อรรถรสอย่างนั้นนะครับ
จะล่นลงมาเยอะ ครับผม
แล้วก็เบื่อเผื่อเวลามาดูเราบ้างแน่
เอาล่ะครับ
นะครับเพราะคุณดูเราแล้วคุณได้เลยมาดูที่นี่ได้ของเหล่านี้ครับ
เครื่องสำอางคาเมล่า
ซีการสปอร์ต
ยาบรรเทาปวดลดไข้ผ้าระแคบ
ข้าวโพดอบกรอบตราท็อป
ครับผมให้ทุกท่านครับ และห้าร้อยบาทจากไทยเบียร์นะครับยังได้เหมือนเช่นเคยนะครับถ้าหากว่านำฝาเบียร์มาครบทั้งห้าฝาครับ
ครับเล่นสามเกมเสร็จในร้อยวินาทีรับทันทีหนึ่งล้านบาทจากไทยเบียร์รสดีดีกรีนะ
รถดีดีกรีนัก และผู้โชคดีท่านแรกครับ
อ้าว หมายเลข ศูนย์สามสี่
คุณจันทนา
ท่านต่อไปครับ
ครับ
ศูนย์ห้าเจ็ด
คุณพิชัยทัพหิรันครับ
คุณพิชัยพร้อมแล้วที่พรผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าพร
สวัสดีครับ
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 บอกว่าตื่นเต้นมากกลัวว่าจะมาเปลี่ยนสโลแกนเป็นคำไม่ไวคำไม่ได้ ให้ล้านไหม
ต้องได้
โอ้ได้ต้องได้ต้องได้ได้นะ
ได้ครับได้
ได้นะฮะ
ติดติดนิด
ขั้นแรกก่อน ขั้นแรกขั้นแรกมีอะไรก่อนไหม
ครับผมมีไม่เอ่ย
อ๋อลืมหยิบมาครับไม่เอามา
หลับเริ่มเชื่อ
ห้าร้อยบาทจากไทยเบียร์ไม่ได้ไปนะครับ
ครับ
เลือกแผ่นป้ายครับ
ซาตินหนึ่งครับ
ชุดเครื่องนอนซาตินหรูหราดีไซน์สบายยามพักผ่อนครับ
เกมที่เลือกได้แก่ ระบายสีเก็บของเล่นแกะลูกอม อ่ะโอเค อันนี้ไม่น่าจะยากนะใช่ไหมฮะระบายสี
ใช่ใช่อันนี้คือเอาสีเดียวใช่ไหมสี
สีเดียวครับ
สีไหนก็ได้นะครับขีดเป็นด้านป้านนี้นะครับจะได้เร็วนะครับ
พอเราบอกครับ
พร้อมนะครับ
หนึ่งร้อยวินาทีนะคุณพิชัยครับทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่งเดี๋ยว
ให้ล้านหนึ่ง เดี๋ยวครับ
เริ่มครับ
เริ่มครับ
ได้ไหม
อืม
ใช้ได้นะครับ
มีเกินนิดนิดหน่อยหน่อยนะแต่ตรงนี้ยังมีสีขาวๆอยู่
ได้นะ เอางี้ขอขอตรงนี้หน่อยแล้วกันสองจุดนี้นะครับ
ได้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 
ครับ
สองจุดนี้เวลายังมีครับเวลาเหลือดีนะครับฟังสัญญาณครับรอสัญญาณด้วยมา
ได้ครับ
รับครับ
เริ่มครับเร็ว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 โอเคพอเอาละ
เหลือ โอเครับไปก่อน
ที่อยู่ครับ
หนึ่งพัน บาทครับ
ขอบคุณครับ
คือลุ้นได้ทองทำเล่นไปคุณเหลือตั้งแปดสิบวินาที
เอาละเอาละ
นะครับถ้าใส่ของเล่นเก็บของเล่นได้เสร็จแล้วเหลือสามสิบเอ็ดวินาทีขึ้นไปรับทองทันทีแต่พาราแคปจะมีรูปทรงมี
เก็บของเล่น
ได้เลย
ซ้อมข้างหน้าใช่ไหมฮะอ่าตรงไหนทรงนั้นสีไหนสีนั้นเข้าทาง
มีซ้อมนะครับ
นะครับไม่ยากหรอกนะครับดูสีไว้นะครับ
เขานะครับ โอเคครับแปดสิบวินาทีคุณพิชัยครับทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง
ให้ล้านหนึ่ง เริ่มครับเร็ว
เริ่มครับ
เร็วฮะอย่าช้าฮะอย่าช้า
ดีแล้วเพิ่ม speed หน่อยเดียว
เร็ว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 
โทษครับโทษครับ
ดีแล้วฮะเอาละฮะ ดีแล้วครับดีแล้วครับ ดีแล้วครับดีแล้วครับ เร็วครับเร็วครับ แจ๋วมาก รับไปเลยครับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจากยาบรรเทาปวดลดไข้พาราแคป
ขอบคุณครับ
โอ้โหไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆว่า
โอ้โหตื่นเต้นมาก
เยี่ยมเยี่ยม รับไปด้วยรับไปด้วยอ่
ครับผมแล้วข้อ
สงสัยต้อง
า
นี้นะครับ
ต้องไปกด เอ ที เอ็ม แล้ว
ครับผมข้อนี้รับไปอีก หนึ่งพัน บาทครับ
อ่าถือไว้ก่อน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 
โอ้โหน่าตื่นเต้นมาก
เอาละครับเกมนี้ก็โอ้โหไม่รู้จะลุ้น ช่วยตัวเองแล้วฮะอันนี้ เราทำเองแกะ
เอาละครับ ต้องเล่นเอง
เปลือกออกให้หมด
ครับผมครับ
ถ้าดูรายการเราตลอดจะเห็นว่าเราพยายามชี้ดูมันมีไส้ชั้นในที่เป็นสีขาวนะฮะถ้าคุณแง้มันออกมาเพื่อที่กระตุกเยอะให้หลุดมันจะเร็วขึ้น
อ่าใช่ขาวครับ โอเคครับ
นะครับสามสิบเจ็ดวินาทีนะฮะ
ครับ
ถ้าทำได้หมดอยู่แล้วและเหลือเศษหนึ่งวินาทีขึ้นไปคุณได้หนึ่งล้านทันที
ครับ
นะครับตั้งใจให้ดีนะครับ
ครับแล้วครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
สามสิบเจ็ดวินาทีคุณพิชัยครับทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง
ให้ล้านหนึ่ง เริ่มครับ
เริ่มครับ ไม่เป็นไรเขาได้ไปก็ไม่น้อยนะครับมีทองคำอยู่แล้วนะครับทั้งหมด สองพัน บาทและทองคำหนักหนึ่งบาทจากพาราแคปครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
มาถึงช่วงของแฟซ่าครับ แฟซ่าคุณภาพผมที่ครอบครัวฉลาดเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ครับ
ครับผมมาลุ้นทองคำหนักหนึ่งบาทกันนะครับ ทุกๆวันศุกร์ครับ
หมดเขต ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ
เอาละครับ ก็อย่าลืมนะครับ ส่งเข้ามาชิงโชคกันเยอะๆแล้วกัน
ครับผม
ครับผมวันนี้
แน่นอนครับแฟซ่าคุณภาพผมที่ครอบครัวฉลาดเลือก วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สุรายาเสพติดทำให้เราควบคุมสติไม่